แล้วนะคะ ตามจริงเพลง Pop Up แบบไม่ได้มีท่านี้เลยเนาะโอเค เอาเริ่มจริงๆจังๆเลยนะคะ ท่าแรกของเรานะคะ ที่เห็นในท่อนฮุกเลย ชัดๆเลยนะคะ นี่ท่านี้นะคะก็จะเป็นขวาร้ายซ้าย เอ้ยไม่ใช่ขวาไหนวะขวาร้าย ซ้ายดี ใช่อย่างนี้นะคะอ่าแล้วเราก็จะทำทั้งหมดสองรอบนะคะ เอาแค่มือก่อนเนาะมือแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ ถูกไหมอ่าแล้วเราก็จะดึงสะโพกด้านขวาขึ้นนะคะ เป็นแน and หนึ่ง and สองนะคะ ก็จะเป็น ปงเกินอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็ใครนะคะเราก็จะเป็น เอามือเอามือไหว้ไหว้ไปอย่างเงี้ยไหว้ไปด้านข้างนะคะเอ่อตัวเพลงก็จะแบบคลายเนาะเสียงมันจะเป็นคลายแบบค่อนข้างค่อนข้างยาวนะคะใคร แล้วก็เป็นอยากจะนะคะ อันนี้ตามเพลงเลยก็คืออยากจะเอามือเฉียงขึ้นกับเฉียงลงนะคะ พร้อมกับเอามือด้านขวาเนาะจับที่ต้นขาเรานะคะ ก็เป็นอยากจะ แล้วก็ bomber อะไรอย่างนี้ มันก็จะเป็นทำสะโพกเหมือนกับบ้งเลยนะคะสองรอบเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนมือ เอามือซ้ายไปจับจับที่เอว แล้วก็มือขวาเอาไปเขกหัวตัวเองนะคะ ก็จะเป็นเกินใครอยากจะ bomber อ่ะสองรอบนะคะ bomber ตัวตาย อันนี้เราก็จะไล่ไล่นิ้ว ตัวตาย เออ ให้รู้สึกมี feeling แบบฉันสวยอะไรแบบนี้ตัวตาย ทั้งที่อ่ะตามเพลงอีกแล้วนะคะ ทั้งที่เอามือ เอาเอาเอาอะไรวะ เอาหัวไปทางซ้ายนะคะ พร้อมกับอันนี้เป็นงูเนาะ ทั้งที่ประมาณนี้พร้อมกับเด็กสะโพกขึ้นนะคะ ทั้งที่ สวย อ่ะสวยเอาเอาหัวไหล่ก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นไหล่ซ้ายแล้วก็ไหล่ขวาเนาะอารมณ์แบบยืดเส้นยืดสายนะคะไหล่ซ้ายไหล่ขวาแล้วก็ขานะคะจากมันก็จะเป็นเป็นเหมือนเขาเรียกว่าตามจริงเป็น skip มั้งใช่ไหมเอาซ้ายนะคะ ไปไว้ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าก็ไขว้แบบพอไหล่ซ้ายไปปุ๊บแล้วก็ไหล่ขวาอย่างนี้ ทั้งที่พร้อมกับเอามือขึ้นนะคะ ก่อนที่ไหล่จะไปสุดเนี่ย เราก็จะเอามือเนี่ยมากรีดนะคะ อารมณ์แบบนี้แต่ว่าเอามือมากรีดนะคะ ทั้งที่สวยและ ซ้ายนะคะ ตรงเนี้ยวางวางขาซ้ายนะคะ แล้วก็ เอามือเนี่ย จริงจริงแล้วมันจะมันจะเอาแล้วค่อยเอามือขึ้นปุ๊บฮึใจมันจะเป็นจริงแล้วก็ฮึแล้วก็ค่อยเอาเอาหน้าขึ้นนะคะ เป็นใจตามมือเนาะ แล้วก็จะเป็นขนาดนี้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นนิ้วโป้งนะคะ พร้อมกับเอาขามาด้านหน้า แล้วก็ ปะปะปะ มันจะเป็นเหมือนกับบ้งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็จะเป็น แอนแอนสะโพกขึ้นแล้วก็ปะ ปะ ใช่ไหมตึงตึงตึงใช่สามรอบนะคะพร้อมกับทิ้งสะโพกนิดนึงเนาะแล้วก็ เอามือด้านที่เราชูไปเนี่ย ยืดตัวขึ้นแล้วก็ไขว้ ไขว้ไขว้อารมณ์แบบเชียร์ลีดเดอร์เออประมาณหนึ่งไขว้ไขว้แล้วก็ไขว้นะคะมือเอ่อหัวหน้าก็จะตามมือไปเลยนะคะ ประมาณนี้นี่คือ part แรกเอาไป part สองกันเลยค่ะ part สองนะคะเมื่อกี้เราก็ค้างอยู่ท่านี้ใช่ไหมตึงตึงตึงตามจังหวะนะคะยังบ้องก็จะเป็นมือเนี่ยมือด้าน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 เอาลิ้นรัวแล้วด้านในนะคะเป็นเป็นทำอย่างเงี้ยเป็นเหมือนลูกศรอะแล้วก็ชี้ขึ้นข้างบนนะคะแล้วก็ค่อย down ลงเนาะ ยัง ขนาดนี้ลืมท่าแล้วตึงตึงยังบ้งอ่ะเอาขาขาด้านในนะคะพร้อมกับมือเนาะชี้ไปด้านหน้าเหมือนกันแล้วก็ขาหลังนะคะค่อยตาม ลงนี้พร้อมกับย่อนะคะยังบ้งต้องนั่ง แล้วก็ช้อนตุดขึ้นคลายอ่ะเราเซ็กซี่นิดนึง <laughs> โอเคนะคะยังบ้งต้องนั่งคลายลงคำว่านั่งนะคะคลายแล้วก็เอามือนะคะมาเสยผมนิดนึงเสยพร้อมกับเวฟหน้าอกนะคะเสยแซ่ต้องตุยแล้วก็ แบบห่อนิดนึงแล้วก็ตายนะคะจำไว้ว่าหัวส่วนมากก็จะตามแบบตามแรงมืออะไรประมาณนี้นะคะตุยตายแล้วก็ค่อยลากขาเก็บมาค่ะแล้วเป็นคนใจร้ายทำไม ทำแล้วก็ย่อ กัน ได้ ลงออกเซลง <laughs> เออคนใจร้ายทำไมทำกันได้ ลง อ่าลงก็จะช้อนหน้าขึ้นนะคะตามเพลงเลยกันกันได้กันได้ ลงแล้วก็เบื่อแล้วอยากเจอรัก ดีดีเชิดไปเลยอะดีดีนี่ก็คือจบ part สองนะคะ เป็นตุ้ยเอาใหม่ <laughs> ต่อกัน part สามนะคะ part สามเนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากง่ายแบบง่ายกว่า part หนึ่ง part สองเลยนะคะเพราะว่าเจอมากับตัวค่ะมันง่ายจริงๆนะทุกคนก็คือจะมันจะเป็นท่อนนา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 ก็จะเป็นอ่าดีดีต่อใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นแล้วก็จะปล่อยมันจะมีนาทั้งหมดสามรอบเนาะนาแรกแล้วก็ดีดีมันจะเป็นเหมือนแบบคอคอนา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 แล้วเราจะไปเริ่มนาสองนะคะก็จะเป็น นา นี่สะโพกก็จะทิ้งไปซ้ายนะคะพร้อมกับกระทุ้งเขากระทุ้งเท้าซ้ายนะคะนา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  นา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 อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อขาซ้ายก็ก้าวแล้วก็ขวานะคะตามจริงท่านี้มันก็จะแล้วแต่คนเนาะเอ่อพี่บางคนอย่างนโมอย่างเคปเนี่ยอาจจะไปด้านซ้ายบางคนจะไปด้านหลังบางคนจะไปด้านหน้านะคะอย่างเจ้าขาก็จะอยู่กับที่เนาะอย่างนี้อ่ะซ้ายขวาพร้อมกับเด้งหน้าอกขึ้นไปนิดนึงนะคะซ้ายขวาแล้วก็เป็นนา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  นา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 อ่ะแล้วเสร็จแล้วนะคะเอ่อมันก็จะเป็นบ้อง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 ตามจริงตรงนี้นะคะสามารถฟรีได้เลยนะแต่ว่าอย่างเจ้าขานะคะมันก็จะเป็นถ้าจะเป็น บ้อง บ้องเป็น pose นะคะ pose สอง pose แล้วก็ บ้องบ้องบ้อง บ้ง บ้ง มันจะเหมือนท่า part สองที่เป็นหนึ่งสองสามใช่ไหมเหมือนเดิมเลย แต่ว่าแค่เป็นด้านหน้านะคะจะเป็นบ้งบ้งบ้ง แล้วก็เป็น leader ไปค่ะบ้ง เออ ประมาณนี้นะคะ อ่าจบไปแล้วนะคะ part สามต่อไปนะคะ part สี่เหรอ ไม่มี part ห้าไม่มี part หกก็ไม่มีนะคะ มีแค่ part สามเท่าเอ้ย part มีแค่สาม part เท่านั้นนะคะ ในเพลงบ้งในท่อนฮุกนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเต้นกันเลยนะคะ ไปเลย
จบตา เกินใครอยากจะบ้องมาตัวตายถึงที่สวยและจริงใจขนาดนี้ บ้งต้องดังใครสดแสต้องตุยตายคนใจร้ายทำไมทำกันได้ลงเบื่อแล้วอยากจะรัก
ก็ทำมาเหาะตุย เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ cut โอเค ท่อนฮุกนะคะ ก็ทำหอบไปเลยนะคะ หอบ หอบจับลมจับไปเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มาสอนให้ตามคำเรียกร้องแล้วตามตามตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ ในเพลงบ้งนั่นเองนะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะไปเต้นตามกันได้เนาะวันนี้ก็